อันนาครี
มานี่ <laughs> มานี่นะครับผม
เนื้อสดๆ จ้า เนื้อสดๆ นะจ๊ะ สดไหมจ้า ไม่มีอันเก่านะจ๊ะ
มื้อนี้นะครับผม บ่าวเสียงหลอยนะครับ ก็ยังคงผลิตอาหารนะครับ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ มีนะครับ สุขภาพพลานามัยที่ดีที่สมบูรณ์นะครับผม มีแฮงนะครับ ออกไปเฮ็ดงานนะครับ เพื่อที่ว่าสิพัฒนาคุณภาพชีวิตของหมู่เฮานะครับ ให้ดีขึ้นครับนะครับ บ่ต้องไปแล่นหายิงขี้กะปงขี้กะปอมคือตั้งแต่กี้แล้วครับผม นี่ครับ กินแล้วครับ แล้วก็ไปนะครับ
ยูตั้งผมสอน ยูไม่พูด ยูเป็นไรวันนี้
ออกหน่อยป้า ออกหน่อย
นะนัท อ๋อ ไม่ใช่ถามพี่ชาย พี่ชาย เมื่อวานมีผู้สาวมาไอ้ถามนานัทใช่ไหม ผู้หญิงคนนั้นน่ะที่ขอบัตรประชาชน เขาถามว่าพี่นัทอยู่ไหน พูดจริง เอ้า ไม่เชื่อกันเลย ถามว่าพี่นัทอยู่ไหน ขอบัตรประชาชนหน่อย
มื้อนี้นะครับผม พ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าฝนสิตก แดดสิออกนะครับ หรือว่าวันตรุษวันสารทนะครับ วันพระวันโกนนะครับ
มีน้ำจ้า น้ำ น้ำจ้า น้ำเปล่านะ
บ่ว่าสิเป็นประเพณีบุญบั้งไฟกฐินนะครับ บุญกฐิน หรือว่าบุญผะเหวดนะครับ หรือว่าบุญ
อันนี้มาจากดูไบนะจ๊ะ
เดือน 9 เดือน 6 นะครับ เดือน 10 นะครับ ปีใหม่สงกรานต์นะครับ มาเถอะครับ บ่เคยหยุดจักมื้อครับ บ่เคยหยุดเลยครับจักมื้อนะครับ แฮงหนักกว่าเก่าอีกครับนะครับ ก็ยังคงผลิตอาหารเลี้ยงผู้คนต่อไปนะครับผม นะครับ เพื่อให้มีนะครับ พละกำลังนะครับ แรงกายแรงใจนะครับ ที่สิประกอบภารกิจในชีวิตประจำวันนะครับ คือลางคนเขาบ่มีเวลานะครับที่สิมาหาอยู่หากินจั่งซี้นะครับ เขามีภารกิจแนวอื่นนะครับ คุณหมอก็ต้องรักษาคนไข้ ตำรวจก็ต้องดูแลทุกสุขประชาชนนะครับ ทหารก็ต้องปกป้องประเทศนะครับ ชายแดน ตระเวนตามชายแดนนะครับ ไม่ให้มีสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ลักลอบเข้ามานะครับ ในอารยประเทศ หรือให้พวกเรานะครับ นอนหลับอุ่นดีกันสบายนะครับ นักเรียนนักศึกษานะครับ ก็จะต้องทำหน้าที่นะครับ ตั้งใจเล่าเรียนนะครับ พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ ครูก็ต้องไปสอนเด็กนักเรียนนะครับ พยาบาลก็ต้องไปดูแลคนป่วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม เฮาก็เลยมาเฮ็ดอาหารนะครับ พร้อมสำเร็จรูปนะครับ ที่สิไปบริโภคกันภายในครัวเรือนครอบครัวสุขสันต์ครับ นี่ครับผม
ไปแล้วนะ เจอกัน 3 วัน
นี่ไง มึงอย่าไปนอนนะ มึงอย่าไปนอนนะ ชาติหมา ไอ้จาดหมานะครับ เป็นคำด่าที่แรงที่สุดแล้วครับนะครับ สำหรับ <laughs> นะครับผม ฝากไปถึงบ่าวไทบ้านเด้อ เซาเด้อ เซาเด้อ หายิงหนูยิงแย้นะครับ สูญพันธุ์หมดแล้วนะครับ จนต้องมีหมู่บ้านอนุรักษ์นะครับ มากินโปรตีนนะครับ ที่คัดสรรมาจากนะครับ
ใช่ ต้องปัก จังไร
นี่นะครับผม
นะครับ คนนี้
ให้เฮาได้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้มีเวลาว่างเหลือนะครับ บ่ต้องไปหาเฮ็ดเองครับ นี่ครับ ให้มีเวลาว่างเหลือไปอ่านหนังสือ ไปเล่าไปเรียนนะครับ เป็นทหาร เป็นหมอ เป็นทนาย เป็นตำรวจนะครับ นี่ครับ เฮามาเฮ็ดให้กินฮอดหม่องเลยนะครับ นี่ครับ เป็นบุคลากรด้านต่างๆ ที่สำคัญของประเทศชาติบ้านเฮานะครับ นี่ครับผม พ่อแม่พี่น้อง นี่ครับผม คันสิฟังเพลงก็มีนะครับผม เอากีตาร์มานำอยู่นะครับผม สิฟังเพลงหยังก็ขอมาได้เลยครับ แม่นบ่อ้ายชาย ผลิตภัณฑ์ผลิตผลจากมันนะครับ สามารถเป็นประโยชน์นะครับ วัวนี่เป็นประโยชน์ได้หลากหลายนะครับ
พอแล้ว วิดีโอยาว พอแล้ว
ใช่ไหม พอแล้วใช่ไหม
พอแล้ว มันปิดก่อน เดี๋ยวโทรศัพท์จะระเบิด
กระดูกเขาก็เอาไปทำปุ๋ยนะครับ
พอแล้ว พอแล้ว
ไขก็ไปทำอาหารสัตว์ อาหารปลานะครับ
พอแล้ว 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 วิดีโอจะระเบิด พอแล้ว
นี่ครับ เนื้อมันนะครับ เราก็เอามาเป็นอาหารบริโภคกันนะครับ ภายในครัวเรือนครอบครัวสุขสันต์ครับผม สวัสดีครับ